โอเคครับ วันนี้เรามารับชมในฝั่งของเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ว่ารายละเอียดของ Dogecoin Shiba นะครับ แล้วก็เหรียญอย่าง Bonk หรือ Solana เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ข่าวของ Shiba ก็มีเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
คือ คอย
Bitget เว็บสาม เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดานใต้ ด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ ก็วันนี้ก็มารับชมในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีด้วยกันโดยเฉพาะเหรียญมีมนะ ก็ท่านใดที่สนใจนะครับในการเก็บพวกเหรียญต้นน้ำเนี่ยนะครับ ผมก็จะแนะนำสามกระดานนะครับ นั่นก็คืออ่าสองกระดานหลักๆก็คือ Super อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ตัวของอ่าตัวของ Bitget นะครับ ก็น่าจะครอบคลุมพอละนะครับ Super อี เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นสาย บี อาร์ ซี สองสิบ นะครับ แต่จริงๆมันก็จะพ่วงอีกกระดานคือ OKX อันนี้จะเก็บสาย บี อาร์ ซี สองสิบ ง่ายนะครับ แต่เหรียญต้นน้ำเนี่ย ถ้าเกิดต้นน้ำจริงๆ ผมว่าเครือของ Bitget ดีกว่านะครับ แต่ Super อี เอ็กซ์ เนี่ยก็ก็จะไม่เยอะเท่ากับ Bitget นะครับ เพราะมันเป็นกระดานที่ tier ต่ำๆนะ ก็ใช้เก็บกับ บี อาร์ ซี สองสิบ เท่านั้นนะ รวมถึงกระดาน Bitget เนี่ยก็มีการให้ดอกนะครับของเหรียญมีมเนี่ย โดยเฉพาะ Luna Classic ห้าถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน ระยะเวลาการฝากคือ สามสิบ วัน ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สนใจก็สามารถเข้าไปสมัครได้ตามที่ผมให้ด้านล่างนี้นะครับ หรือจะเข้าไปพูดคุยในกลุ่ม Mission New Moon VIP อันนี้จะดีที่สุดนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Dogecoin ด้วยกันนะครับ ตอนนี้นะครับก็ Doge เนี่ยเกือบประมาณ หนึ่งพัน ล้านรายการนะครับ ได้รับความสนใจอย่างมากเลยนะครับ น่าจะเป็นการทำธุรกรรมของวาฬนะ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้มาจาก Doge วาฬ Transfer นะครับ รายงานว่าในวาฬ Alert ด้วยนะครับ เกิดขึ้นประมาณ สี่ มกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฉะนั้น Doge ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า พันล้านนะครับ Doge เนี่ยได้รับความสนใจเนาะ น่าจะมีการโอน transaction นะครับ แล้วก็มันก็จะมีประมาณ หนึ่ง หรือ สอง ธุรกรรมนะครับ โดยธุรกรรมแรกเนี่ยได้ย้าย Doge ประมาณ อ่า แปดร้อยแปดสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง ล้าน Doge นะครับ ระหว่างกระเป๋าที่ไม่รู้จักตามข้อมูลนะครับ ซึ่งเป็นเงินจำนวนมากเลยนะครับ ก็เป็นกระเป๋าตัวหนึ่งนะครับ ส่วนธุรกรรมที่สองเนี่ยจำนวนประมาณ สามร้อยเจ็ดจุดสี่เก้า ล้านดอลนะครับ ระหว่าง อ่า unknown wallet เกี่ยวกับข้อมูลนะครับ ที่มีอยู่ในกระเป๋าต่างๆ ในการโอนเงินนะครับ ก็ระบุก็ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นก็น่าจะมีอยู่สองกระเป๋านะ ฉะนั้นตอนนี้ดอทนะครับ ก็จะลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์แป ดสองสี่หก ซึ่งผมก็คิดว่า Doge เนี่ย น่าจะร่วงถึง ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ อันนี้จะเป็นแนวรับ แล้วถ้าเกิดไม่อยู่ก็ลงถึง ศูนย์จุดเจ็ด เลยนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะถึงแหละ เพราะ Bitcoin น่าจะโดนทุบนะ แต่ถ้าเกิด Bitcoin ไม่ได้โดนทุบก็ น่าจะประคองอยู่ได้นะครับ แล้วผมคิดว่าการโอน Doge ครั้งนี้นะครับ ทางผู้เล่นเนี่ยเขากำลังรอ Baby Doge อยู่ นะครับ ว่า Baby Doge เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหว ในเร็ววันหรือไม่นะครับ ธรรมดาเนี่ย Baby Doge เนี่ยจะวิ่งดีคือเดือนมกราคม แต่จังหวะในปีนี้เสียดายนะ ตลาดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ในช่วงนี้นะก่อนปีใหม่ เดี๋ยว หลังวันที่สิบ ถ้าเกิด Approve Spot Bitcoin อี ที เอฟ ก็น่าจะเคลียร์ชัดแหละนะครับ หรือถ้าเกิดไม่ ไม่มีเรื่องของ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ราคาก็จะฟื้นเองโดยอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นไปตามธรรมชาตินะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นข่าวของ Dogecoin นะครับ เรามาดูข่าวของ ชิบะด้วยกันนะครับ ตอนนี้ข่าวของชิบะเนี่ยจะเน้นเรื่องของการเผา ซะมากกว่านะครับ แล้วเขาก็พยายามที่จะ สโคปราคาของชิบะ ในข่าวแรกเนี่ยเขาอยากให้ราคาของ ชิบะเนี่ยเกิน ศูนย์จุดศูนย์สาม ดอลลาร์ ซึ่งผมบอกเลยนะว่า ณ ปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้คือข้อมูลใหม่ที่ผมจะอัปเดตนะครับว่า ชิบะเนี่ยมีโอกาสที่จะลดศูนย์กี่ตัวนะครับ ถ้าตามวิเคราะห์ของ เอ ไอ คือลดน้อยมากเลยจนถึงปี สองพันสามสิบ อ่ะ ถึงจะลดลงศูนย์ประมาณ สอง ตัวนะครับ ผมคิดว่าในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ประมาณ สอง ตัวนะครับ น่าจะหายประมาณ สอง ตัวสำหรับราคาของชิบะ นะครับ สำหรับเหรียญของชิบะ ทำไมผมถึงว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ อ่าเหรียญมันออกมาเยอะ นะครับ ฉะนั้น พอเหรียญมันออกมาเยอะเนี่ย มันต้องแบ่ง Market Cap กัน นะครับ คือ คืออย่าง Solana ก็มีมีเหรียญของโซเนี่ย ในเครือข่ายของ Solana ออกมาเยอะใช่ไหม ก็ต้องแบ่งเครือแบ่ง Market Cap กับ Bonk กับ ยู เอส ดี พี นะครับ ซึ่ง ตัวของชิบะเนี่ยก็ทำคล้ายกันนะครับ คือตอนนี้ก็มีชิบะ แล้วเขาจะเอาตัวไหนขึ้นนะครับ ก็จะมี Leash กับ Bone นะครับ ตัว Bone เนี่ย ไม่ใช่เป็นตัวหลัก ผมว่านะ ตัวหลักจริงๆคือ Leash นะครับ คือจะเอาให้เท่ากับ บี ที ซี ไปเลย นะครับ เพราะอุปทานมันมีแค่แสนละแสนเหรียญเองนะครับ ไปง่ายมากนะ นะครับ ฉะนั้นตัว Leash เนี่ยจะเป็นตัวหลักนะครับ แล้วชิบะเนี่ยเขาจะมี stable coin ที่ชื่อว่าชิ นะครับ ที่จะเป็น stable coin ที่ออกมาหลังจาก ยู เอส ดี พี แน่ นะครับ ฉะนั้น เขาจะไม่ปั่นชิบะให้ไปไกลละ ถ้าในข้อมูลตามปี สองพันยี่สิบเอ็ด สมมุติว่า ไม่มีเหรียญตัวอื่นที่เป็นตัวประกอบเลยอย่างชิอย่างเหรียญ ตัวของ Bad Idea เอ ไอ นะครับ แล้วก็เหรียญอะไรก็ไม่รู้นะครับที่โผล่มา ผมว่าชิบะเนี่ยในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าเผาดีๆ ตั้งใจจะเผานะครับ เพื่อ อ่าต้องตั้งใจจะเผานะครับ เพื่อจะทำให้ราคาเนี่ยมันไปที่เกือบหนึ่งดอลลาร์ อันนี้เป็นไปได้ นะครับ แต่ตอนนี้ แผนนะตอนนี้ผมว่ายากนะครับ ยากมากแล้ว นะครับ คือ น่าจะเป็นไปได้ยากนะครับ เรามาดูเรื่องของการเผาด้วยกันนะครับ SHIB burn skyrocket นะครับ ก็อัปเดต ราคาของการ burn เนี่ยเปอร์เซ็นต์คือ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็ถือว่าไม่เยอะนะ นะครับ จริงๆอ่ะถ้าเกิดช่วงชิบะวิ่งดีๆอ่ะก็คือประมาณแสนเปอร์เซ็นต์นะครับ ต่อวัน นะครับ ตอนนี้ได้แค่ สองพัน กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ก็ทั้งหมดประมาณ ห้าจุดสอง ล้านชิปนะครับ ได้ถูกส่งไปการเผาไหม้ นะครับ ก็เพิ่มขึ้นแค่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดู การเผาของชิบะอีกนะครับ เนาะ ก็มีเรื่องของการเผาก็อยากให้ชิบะไปประมาณหนึ่งดอลลาร์แหละนะครับ ก็ต้องเผาให้เยอะก็ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ ก็น่าจะไปได้ราคาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปหา หาเหรียญอื่นนะครับ ที่จะปั้นขึ้นมาก็ตามเอาละกันว่าเหรียญไหนเป็นของชิบะจริงๆนะครับ เราก็เป็นเหรียญต้นน้ำที่ใกล้เคียงกันก็ ถ้าเกิดไปได้สูงสุดเนี่ยก็คือประมาณ ศูนย์สี่ ตัวแหละ นะครับ ถ้าเกิดอุปทานเท่ากับชิบะนะ คือมาได้แค่นี้แหละนะครับ ก็ เตรียมทิ้งเลยนะครับ คือสมมุติว่าอย่างแบดอะ ศูนย์เจ็ด ตัวใช่ไหม ขึ้นไป ศูนย์สิบ ตัว สี่ สี่ตัวก็ทิ้งเลยนะครับ ฉะนั้นคุณต้องใส่แบดเยอะๆนะครับ เพื่อจะทำให้คุ้มนะครับ ต่อการเก็บ เนาะ เพราะว่า ศูนย์เจ็ด ตัวคือคุณยังเก็บก็ยังคุ้มอยู่ อ่ะนะครับ เรามาดูธุรกรรมของชิบะ เรียมด้วยกันนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นข้อมูลจากชิบะเรียม Scan Explorer นะครับ ระบุว่าชิบะเรียมได้เพิ่มจำนวนธุรกรรมนะครับ ห้าวันที่ผ่านมาโดยเพิ่มประมาณ สองร้อยยี่สิบสาม ล้านรายการนะครับ ในวันเสาร์ที่ สามสิบ ธันวาคม และแตะที่ สอง สองร้อยห้าสิบหก ล้านรายการนะครับ และนั่นคือการเพิ่มขึ้น สามสิบสาม ล้าน โอนภายเวลาไม่ถึงกี่ ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์นะครับ มีธุรกรรมหมดประมาณ สอง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์สี่ ล้านรายการนะครับ ก็มีการเพิ่มขึ้นนะจำนวนธุรกรรมนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็มีการเพิ่มกระเป๋าขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านใบนะครับ แล้วเพิ่มขึ้นประมาณ หกพัน กระเป๋าเงินเนาะ แล้วก็มีจำนวนถึงประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านใบนะครับ โดยประมาณนะ โอเค เรื่องของธุรกรรมของชิบะก็ น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันข่าวสุดท้ายน่าจะเป็นข่าวดีของฉบับของโซหรือ Solana นะครับ อันนี้มาจากโพสต์ใน X หรือ Twitter ของ Tory Cherry นะครับ วันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งเขาบอกว่า Solana เนี่ย เตรียมตัวที่จะเปิด layer ที่สอง โอ้โห อันนี้จะเป็นจุดที่ ทำให้ตัวของเหรียญโซสนุกแน่นะครับ เพราะโซเนี่ย จะเปิดทั้ง โซ Spot อี ที เอฟ หรือโซ Ethereum อี ที เอฟ นะครับ ในอนาคตแน่นอนนะ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวชงของอเมริกา รวมถึง ยู เอส จี พี ที่จะเกิดขึ้น มีบ้องอีกนะครับ ฉะนั้นในการพัฒนาที่สำคัญคือ แอนโทนีนะครับ ยาคอนเวสกี้เนี่ย ก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Solana กับแซมนะครับ ก็ได้แชร์บน X หรือ Twitter ว่า Layer สอง กำลังจะมานะครับ ฉะนั้นจุดยืนคือ Layer ที่สอง กำลังจะมาแน่ และถ้าเกิด Layer ที่สอง กำลังจะมาเนี่ย อันนี้จะเป็นจุดที่ ผมว่าจะ peak กว่าชิบะอีกนะครับ เพราะว่าตัวนี้ เม็ดเงินมันมันอยู่ในตรงนี้จริงๆนะครับ ฉะนั้นเลมันต่างกับ layer หนึ่งคือเร็วขึ้นแรงขึ้น นะครับ แล้วก็ขยายได้มากขึ้นในตัวของอินเทอร์เน็ตหรือตัวของบล็อกเชนนะครับ ตามศักยภาพ layer ที่สอง ฉะนั้นตัวของ Solana เนี่ยก็ ก็จะกินส่วนแบ่งเลยนะครับของ Ethereum นะครับ คือ เอ่อ Ethereum อ่ะมันจะเปิดเหรียญเล็กนะครับ อย่างอนุตุลาการ Arbitrum โอ พี นะครับ รวมถึง อ่า เหรียญอย่าง อ่า Polygon นะครับ ก็เป็น layer ที่สองของ Ethereum อย่างนี้ Shiba Realm นะครับ layer สองนะครับ เดี๋ยวจะมี อ่า Ship Chain อีกนะครับ ก็เห็นไหม Ethereum เขาจะมีเหรียญ layer ที่สองเยอะมากนะครับ อีกหน่อยเนี่ยผมเชื่อว่า Ethereum เนี่ยเดี๋ยวเขาจะรวมจักรวาลนะครับ เมื่อ จังหวะเขาพร้อมแล้ว เขาจะรวมจักรวาลคือเขาจะเป็นคน manage ทั้งหมดนะครับ เขาก็แตกเหรียญย่อยๆออกมานะครับ เพื่อจะทำให้คนเนี่ย ไปใช้เครือข่ายในราคาที่ถูก นะครับ เพื่อเหรียญใหม่ๆจะได้เกิดขึ้นมาได้ นะครับ เม็ดเงินอ่ะมันจะได้เข้ามา เพราะว่า ถ้าเกิด Ethereum อ่ะ คนระดับพวก ผู้เล่นหน้าใหม่ นะครับ หรือแม้แต่ผมเองก็ไม่ได้ชอบเหรียญใหญ่แบบ Ethereum นะครับ ถึงแม้ว่าจะมี ผมก็จะไม่เล่น Ethereum เป็นหลัก คือจะไม่ใส่ Ethereum นะครับ ผมจะใส่ในเหรียญที่มันราคาถูก โอ พี นะครับ Arbitrum Polygon อย่างเงี้ย ราคาถูกแสนถูก ผมจะใส่ไป นะครับ แล้วทำไมผมใส่ไปนะครับ ก็ ก็มันถูกอะนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรมากนะครับ มันถูกกว่า Ethereum เม็ดเงินที่ผมลงทุนไป มันก็จะมีประสิทธิภาพมากกว่าในการเพิ่มของ ของราคานะครับ เพราะ Ethereum มันโดนขังแล้ว ขังโดย Bitcoin นะครับ แล้วขังโดยตัวมันเองอะไม่ให้ราคามันเกินไปตรงเนี้ย ถ้ามันเกินไปตรงเนี้ย เดี๋ยวมันพาแอลคอยตัวอื่นขึ้นไปด้วย นะครับ ก็ พูดไว้ประมาณนั้น นะครับ ว่า เอ่อ อย่างที่ผมบอกแหละนะครับ ว่าตัวของ Ethereum อ่ะ ก็เตรียมตัวนะครับ อาจจะมีจังหวะของเขาที่มูล นะครับดังนั้น Solana เนี่ย คือแม่งชิงตัดเลยนะครับ ทุกอย่างเลยผมบอกเลยนะ ทั้ง Layer สอง ทั้ง ยู เอส ดี พี Stablecoin นะครับ เหรียญมีมยังมี Bonk แถมยังมี อ่า เหรียญในเครือข่ายโทรศัพท์มือถืออย่าง Helium Mobile อ่ะ อีลอน มัสก์ก็จะเปิดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไม่รู้มีดาวเทียมแบบ เอ ดี เอ หรือเปล่านะครับ มีเหรียญ เอ ไอ นะครับ มี เหรียญอื่นๆนะครับ ที่เป็นส่วนประกอบ นะครับ เหรียญ เอ็น เอฟ ที อะไรโผล่มาเยอะแยะอีกนะครับ ผมก็คิดว่า น่าจะประมาณนั้นแหละนะครับ คือเขาก็แตกเหรียญแหละนะครับ แล้วก็เครือข่ายเขา คือกะกินแม่งทุกอย่างนะ ณ ตอนนี้คือ อ่า แดก Market Cap คนอื่นแดกได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดพูดภาษาบ้านๆนะนะครับ คือตั้งใจจะแดก Market Cap คนอื่นนะครับ คือตอนนี้แซงมาเหลือแต่ บี เอ็น บี ที่ยังไม่ได้แซงนะ ราคามันร่วงไปก่อน นะครับ เราก็พยายามที่จะแซง ยู เอส ดี ที นะครับ ก็ให้คุณจัสตินซันถอน ไอ้เม็ดเงินจาก ยู เอส ดี ที ออกไป ไปช่วย ยู เอส ดี พี นะครับ แม้แต่เหรียญชิบะก็ยังโดนนะครับ เหรียญ Ethereum ก็ยังโดนนะครับ เหรียญ ยู เอส ดี พี ก็ยังโดนนะครับ เอาแหละ เราก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็คือว่า ไม่มีอะไรหยุดเขาได้นะครับ ตอนนี้เขาแดก Market Cap ก็ปล่อยให้เขาแดกไปก่อนนะครับ รอ จังหวะนะครับ ที่ ที่ ที่จะเป็นจังหวะที่เหรียญของตัวนี้จริงๆ เราค่อยมานั่งว่ากันนะครับ เพราะผมคิดว่าราคาน่าจะไปได้ไกลอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะไตรมาสแรกเนี่ย ถ้าหมดรอบขาลงอันเนี้ย คุณต้องรีบเก็บทันที นะครับ เพราะมันจะเป็นประโยชน์กับคุณมากๆนะครับ เราจะเห็น Solana ในการเติบโต เพราะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ข้อมูลโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นลิงก์ของ อ่ากลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับแล้วก็ชีบะนะครับแล้วก็เหรียญ Bonk หรือ SOL นะครับ ก็ทักเข้ามาได้แล้วกันนะครับแล้วผมฝาก NFT ของ Manny Pacquiao ไว้ด้วยนะนะครับท่านใดอยากเก็งกำไรในช่วงสงกรานต์ก็ผมก็แนะนำเลยนะครับเพราะจะแข่งกันละฉะนั้น NFT ตอนนั้นจะราคาผันผวนมากๆเลย นะครับก็ถือว่าเป็นตลาดที่ คนยังไม่ค่อยเข้าไปเก็งกำไรเท่าไหร่ นะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไป สัมผัสดูแล้วกันนะครับเอาเป็นน้ำจิ้มนะเอาแหละข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ ฝากกดติดตามด้วยกันนะครับศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Solana นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและชิบะก็จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้
ง่ายสะดวกรวดเร็วบนกระดาน OKX กระดานอัจฉริยะ ใช้ได้ทั้ง Exchange และ Wallet ผสมกับเว็บ สาม NFT และ Swap ผ่านกระดานได้เลย ง่ายนิดเดียวกับ OKX